กับเท้ายาวๆของทุกคนที่มาดูคลิปนี้เลยครับวันนี้ก็อยู่กับช่องปุ๊บปั๊บ28 อั่งเปา03
ไม่ใช่ครับอยู่กับคาตาคุเระ
วันนี้ผมก็ยังเลเวลไม่ถึงนะครับแต่น้องผมบอกให้ผมเปลี่ยนผลทั้งที่ผมยังฟาร์มยังไม่ทันเสร็จเลยนะทุกคน
ไม่จะลองดูดวงกันด้วยให้ท่านผู้ชมรู้ว่าดวงผมมันดีขนาดไหนแค่สุ่มผลจบ
เข้าใจนะไม่ต้องฟัง
แต่ได้ไฟคือกินจบ
ใคร
พี่ชายกินไหม
ไม่เอาเอาน้ำแข็ง จะต้องฟาร์ม
แสงไหมล่ะ
ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวผม ซื้อเรือเอาเรือประจำเหมือนเดิมนะครับ เรือหอมๆ
เอาน้ำแข็ง ไปใช้
เอ้ยลืมไปน้องขี่เรือเลย
แสงก็ได้นะ ใช้แสงดีอยู่ แสงฟาร์มดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดี <laughs> ยูเดโว ยูเดโว
ที่จริงไม่ต้องซื้อเรือก็ได้เผาเงือกครับ <laughs> เรือได้ไงอ่ะ
เท้า คือเด ฟิลันนิ่งฟิลันนิ่ง
ล องกดไอ้หมัดอันนี้หน่อย แล้วก็กดไอ้
สตูม
กุญแจมือใช่กุญแจมือ
ไปพิบัติวะ
<laughs> มันทำให้คุณตกจากน้ำแข็ง
เฟสสติปวาร์ปได้เปล่าวาร์ปไม่ได้มันยาว
ใช้ได้แค่น้ำแข็งใช่ไหมตอนนี้โอ้ขับเรือผ่าน น้ำแข็งใช่ไหม แสงไม่เอาแมกมา
ยังเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันจี้
โอ้ยจะฆ่าผมแล้วใช่ไหม
ล่าสุดจะฆ่ากันแล้วนะครับพี่น้อง
ผมเล่นพานะใจเย็น
เออว่ะน้องโหเล่นผาเล่นผาแล้วดูตึงขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ตีบอสดีมาก
เหรอ
ใช่
ไม่เห็นชวนปตีบ้างเลย
ฮิฮิฮิ มีอะไรจะบอก
อะไรอีก
ไม่ได้ชวน <laughs> ลืม
น้องผมก็แบบนี้นะ
คนได้ไหมโอ้ยเหมือนเห็นมาเจลลัน ใช่ไหมเครื่องพี่ชาย อะไรม่วงๆเมื่อกี้เห็น
ใช่เขาคือมาเจลเลน เขากำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะลิง
สวยละ มาอิเล็กโตพร้อม โอ้ยติด
โอ้ทำไมผมรู้สึกว่าเครื่องผมเด็กจังเลย
มีคนด้วย
มันอาจจะช้านิดนึงนะ
โอ้ โอ้ไม่โอ้ไม่มาเจอแลนกายล่าง
มาจิวเลนกาล่านะผมเก่าเฮ้ยน้องหนีหนีออกมาผลพิษแรง โอเค โอ้
เดี๋ยวผมไปจัดการเอง
น้องเดี๋ยวได้มาใหม่
ไม่เป็นไร เผาเงือก กลัวอะไร นี่เป็นไงล่ะเป็นไง
มาใหม่คนไทยไม่ชอบ
มาเจอแลนเจ็บอยู่ โอ้ยหน้าจอมืดมืดมัวมัว ขอเซฟก่อนแล้วกัน อุ้ยจะตายอุ้ยหน้าจอมืดเลย
เฮ้ยมาเจอเล่นตามมาว่ะ
เดี๋ยว restart ตัวละครที่หลังก็ได้ ฮะมาเจอกันฉันพร้อมปิด PVP แล้ว
ขอ save ก่อนขอ save ขอ save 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 first step อุ้ย warp ลงน้ำอีกบ้า
โอเค PVP ได้ปิดลงแล้ว
อู้เยี่ยมาเจอเลย
ระวังเขาฆ่านะเขาแรงมากอู้ใครล่อแชงเราตรงนี้วะ
ไหนวะ
นี่ปิดประตูเลยแชง ลองโดนฆ่าแล้วนั่นเหรอสวยละ
ยุทธศาสตร์กล้าแก่งมีหัวใจเด็ดเดี่ยว
สูตรเดิม แต่เราต้องเปิดฮาคินะครับนั้น
เอ้ากับข้าวมาอีก เอองั้นน้องสุ่มก่อนสุ่มก่อน เดี๋ยวน้องสุ่ม
โอเค
โดดเลยโดดเลยสุ่มเลยสุ่มเลยสุ่มเลยเรามาดูกันนะครับเราจะได้ผลรี
คุณ เร็ว
เออพ่อแป๊บนึงน้องสุ่มผลก่อน
คุณ ผลชีวิต
โอเคไม่เอา โอเคเดี๋ยวเราไปต่อทับสองนะครับ
แจกคนครับ
ฟาร์มครับทุกคน ไป ต่อทับสอง